โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับ ใน map Blox Fruits ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรวะ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรทุกคน คฤหาสน์โอเค <laughs> เราก็มาอยู่ที่คฤหาสน์นะครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็เลเวล 1786 นะครับ แล้วก็มอน elite monster เราก็ใกล้ครบแล้วนะครับ แล้วก็มาสุ่มผลก่อนไป ทำภารกิจเลยนะครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาตามหาดาบยามะกันนะครับทุกคน เพราะว่าอีกไม่กี่ตัวเราก็จะสุ่มได้ ไม่ใช่สุ่มสิ เราก็จะได้ดึงดาบยามะเลยนะครับทุกคน เรามาสุ่มผลกันก่อนเลย 290,000นะทุกคน เกือบ 300,000เลยนะ โคตรแพงเลย ไปครับ เอ้ย เลิฟอีกแล้ว จัดเก็บดิครับ ของดีนี่ ฮ่าฮ่า วันนี้เป็นวันที่ดี คน ไปครับทุกคน กลับไปฟาร์มกันดีกว่า ตอนนี้ quest เราก็อยู่ที่ อ้าวเฮียอยู่เกาะเต่าลืม <laughs> โอ้ย ตายแล้ว เอ๊ะ ไม่ใช่ ผมจะมาลงดันทุกคน ใช่ ผมจะมาลงดัน ผมไม่ได้ไปทำภารกิจ ผมจะมาลงดัน จริงๆ ผมมาลงดันเว้ย ผมไม่ได้ไปทำภารกิจสักหน่อย ผมมาลงดันเนี่ยเข้าแมปให้ดูเลย <laughs> เนี่ย ผมมาลงดันเห็นปะ ผมไม่ได้โกหกนะเว้ย ผมมาลงดันจริงๆ <laughs> โอเคครับ ไปเจอกันตอนลงดันเสร็จเลยนะ เนี่ยขับเกียร์เตือที่สุดยอดที่หมายเลย อันนี้ บอกแล้ว ผมมา ลงดันเจียน ผมไม่ได้มาผิดเกาะ ผมมาพร้อมตีมอน elite ไง แค่นั้นแหละ เนี่ยเกาะเต่าพอดีเห็นปะโอ้โห มันอยู่ในแผน เป็นไง มันอยู่ในแผนเว้ย เราไม่ได้มาผิด เป็นไง คำแก้ตัวขึ้นปะ <laughs> คำตายซะ ดรอปอะไรวะน้าโอ้ <laughs> ดรอปของดีๆน้อย แก้วนงแก้วน้ำอะไรเงี้ย หิวน้ำว่ะ ตอนนี้ quest เราอยู่ที่ไหน ตรงโน้น วิ่งเลย ไกลมาก ไกลสุดๆ ฟิตแมนไรเดอร์ ขอสักข้าวหน่อยครับ เอ๊ะทำไมมันทำบั๊กไม่ได้วะ เซิร์ฟจะหลุดแน่เลย ไม่ทำดีกว่า ขอฟาร์มแบบธรรมดา ไม่ใช่บั๊กละกัน10 นาที 10 นาที เฮ้ยเฮียตีผิดตัวนี่ว่ะ อันนี้ฟิตแมนกับตันละ นี่ไรเดอร์ตรงนี้ เอ้ย ต้นไม้แม่งเกะกะว่ะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ฟาร์มมาถึงเลเวล 1799 แล้วนะครับทุกคน แล้วก็ตอนนี้ 10 นาทีแล้วนะ แล้วก็ไปตีมอน elite กันเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเช็คด้วยนะว่าเราเหลือกี่ตัวนะครับ น่าจะเหลือ 2 ตัวมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ขอเช็คกันเลยเจ้าเหมียว นี่ไง อีก 2 ตัวทุกคน ตัวนี้เป็นตัวที่ 29 อยู่ที่เกาะไฮด้าครับทุกคน เจอกันที่เกาะไฮด้าเลยนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา drop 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 จริง แต่ drop ผ้าคลุม <laughs> เฮ้ย เราไป quest ต่อไปกันเลยครับทุกคน เรามาตีฟิตแมนกับตันนะทุกคน ไม่รู้มีกี่ตัว 2 4 6 6 ตัวเองเหรอ บ้านะ เนี่ยมันจะทำบั๊กไม่ได้จริงๆด้วยช่างแม่งอะ ฟาร์มไปไม่ต้องบน เดี๋ยวเราตีเสร็จเราต้องไปเกาะไฮด้าอีกทุกคนไปดึงดาบยามะ ดึงดาบยามะเสร็จเราก็ต้องหาดาบทูจิตะนะครับทุกคน ต้องตีเอาถ้วยแอดมินอีกนะ ต้องตีเอา2ถ้วยนะทุกคน ผมจะตีแอดมินก่อน แล้วค่อยไปทำดาบทูชิตะเนาะ หรือว่าทำดาบทูชิตะก่อนวะ ทุกคนคิดว่าไงถ้าผมไม่ได้ part นี้ทุกคนคิดว่าไงทำก่อนปะ หรือว่าตีแอดมินก่อนดี มันจะได้ไปไหนมาไหนสะดวกไง คิดว่าไง ออกความคิดเห็นช่วยผมหน่อย <laughs> โอเคทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่10นาทีนะครับหรือว่า 1,825 นะ โอเคครับเจอกัน ไปกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงเวลา10นาทีแล้วนะครับ เราก็ไปล่ามอน elite ตัวสุดท้ายกันเลยเนาะครับทุกคนแล้วก็ไปดึงดาบยามะกันครับทุกคน ทุกคน <laughs> แน่นอน โอ้โหเกียร์ทีใกล้ๆไฮด้าโอเค รับได้รับได้รับได้ ขอเถอะ ฮึบ โอ้ ไม่ เมื่อไหร่จะได้เนี่ย ฮึบโหการ landing ขึ้นสิเอ้า ไม่จริง มีปัญหามากนะเรือเล็กเนี่ย ไปนี่ก็แปลกเหมือนกันนะครับทุกคนผมมาโลก3ผมยังไม่เจอ เจ้าทะเลเลยนะ หรือว่ามันเปลี่ยนวิธีการล่าเหรอทุกคนเจ้าทะเลโลก3อะ มันไม่เหมือนโลก2เหรอ หรือว่ายังไงผมไม่เข้าใจว่ะ เฮ้ย ฮะ ได้เหรอ เฮ้ย ฮะ ได้เหรอทุกคน อ๋อสั่น เฮ้ย ได้เฉย what <laughs> โอ้เอ๋นั่นนี่นั่นนี่ <laughs> ไม่พังเลย จบไป ข้ามาแล้ว ก่อนจะดึงก็ต้องเคลียร์ก่อนไม่งั้นดึงไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันมาตีทุกคน โอ้โหวินาทีนับต่อจากนี้ไป คือการดึงดาบยามะ ข้าคือคนที่คู่ควร ลองอีกทีสินี่ไงลอง ผู้จัดการมันขยับสักนิด ขยับแล้วน้อง อ้าวคำสาปแล้วไงพี่ดึงได้ไง ดึง เราได้แล้วทุกคนดาบยามะ นี่เลย ถ้าถือก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน เหมือนจะเอาไว้ข้างหลังนะ การโจมตีก็ฟัน 3 ครั้ง ครั้งที่ 4 เป็นการพุ่งนะทุกคน มาดี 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 ได้แล้ว ยามะ เดี๋ยวทูชิตะ ต้องหาแก้วแอดมินอีก โอ้ย หายากเหลือเกิน เอาจะได้ไปไหมเนี่ย กูวาร์ปดีกว่า แม่ฉัน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ฟาร์มถึงเลเวล 1824 แล้วนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตีมอน elite ก่อนเลยนะครับทุกคน เจอกันนะครับทุกคน เชิบ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยทุกคน เฮ้ย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ตีมอน elite เป็นเลเวล 1825 แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไป quest ต่อไปกันเลย หาที่รับ quest ก่อน น่าอยู่แถวปราสาทนี่แหละทุกคน แถวคฤหาสน์นี่แหละ นี่ไง เปิดหาเคี้ยว <laughs> ไม่ต้องใช้ละ เข็มทงเข็มพิษ แล้วที่รับ quest อยู่ไหน อยู่ตรงนี้ มันตรงนี้จะฟาร์มยากหรือเปล่า มีกี่ตัวเนี่ย 6 ตัวเหมือนเดิม เอ้ย เมื่อไหร่แก้วจะ drop ทุกคน อัตราการ drop แก้วมันเท่าไหร่นะทุกคน น้อยไหม น่าจะน้อยแหละ ดูทรง โอ้รอบนั้นนี่ น่าจะโชคดีจัดๆเลยนะ แต่ก็โชคร้ายที่ไม่มีสีฮาคิไว้เปิด ประตู ตีไม่ได้ คาตาคุริ V2 ก็ตีไม่ได้ ช็อกโกแลต drop ยากเกิน ยากเกินไปจริงๆอ่ะ ฟาร์มครึ่งชั่วโมงได้มาอันเดียว โอ้โห ยอมเลยอะ <laughs> โอเคครับ เจอกันอีก 10 นาทีครับทุกคน เดี๋ยวผมไปล่า Elite Monster นะ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็ฟาร์มมา 10 นาทีแล้วนะ เดี๋ยวผมขอตัวไปล่า Elite Monster เลยครับทุกคน ตายซะ ไม่ เดี๋ยวผมไปตี บอสที่นี่เลยแล้วกันนะครับทุกคน อัพเลเวลไปพลางๆเนาะ ตายซะ เดี๋ยวเราไปตีเกาะ ต้นไม้ใหญ่กันเลยทุกคน เกิดมาแล้วก็ตายซะ อัพมาตั้ง2เวลเนี่ย ไปครับทุกคนไปฟาร์มกันต่อนะ เจอกันที่เลเวล 1850 ครับทุกคน ข้ามไปเลย ตอนนี้อีเวนต์โจรสลัดเกิดไว้ทุกคน กำลังฟาร์มเวลเลยเฮีย เรามาลุ้นกัน ขอผลดีๆ โมจิ คิสึเนะ มังกร อะไรก็ได้เอามาเหอะ ขอแค่ไม่ใช่ผลกากนะ ผล ไป โอเค ลุ้นกันทุกคน 3 2 1 ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย ถามจริง ถามจริง เฮ้ย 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 ไอ้น้อง เปิดประมูล 10 บาท เฮ้ย ลีโอพาดว่า เฮ้ย ผลแดงผลแรกทุกคน ไม่ได้สุ่มด้วย ไอ้เหี้ย ขอเล่นๆนะเนี่ย วันนี้แม่งมา วันนี้แม่งมาทุกคน วันนี้แม่งมา ไอ้เหี้ย ใครหยุดผมไม่อยู่แล้วตอนเนี้ย เฮ้อ ไม่มีใครหยุดผมอยู่แล้ว เดี๋ยวผมลงดันรอดีกว่า โอ้โห วันนี้ก็ดวงดีหน่อยนะ ตัวทีว่ะ ไม่อยากจะขิงเท่าไหร่หรอก ก็ตามนั้นนะ <laughs> ก็ตามนั้นนะครับทุกคน แค่นั้นแหละ มันจะมีใครดวงดีไปมากกว่านี้อีกวะถามจริงเถอะ หรืออาจจะมี แต่ไม่ให้อวดหรอกบล็อกทิ้ง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลงดันรอนะครับ รอมอน elite เกิดเนาะ ไปเจอกันอีกทีตอนผมลงดันเสร็จเลยก็แล้วกันครับทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็ลงดันเสร็จแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอตัวล่ามอน elite ต่อเลยนะ แก้วน้ำ drop นี่วันนี้เป็นวันที่โคตรโชคดี แต่ไม่โชคดี <laughs> ตามต่อครับทุกคน เจอกันที่เลเวล 1850 ครับทุกคน ไปกันเลย
2,000 years later.
โอเคครับ ตอนนี้เราฟาร์มมาถึงเลเวล 1850 แล้วนะ แล้วก็ไป quest ต่อไปกันเลยครับทุกคน ซึ่งมอนมันจะอยู่ด้านบนนี้เลยทุกคน โคตรไกล นี่ทุกคน โคตรไกลอ่ะ ไอ้เหี้ย มาทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย มาทำอะไรกันครับ ฮัลโหล ก็เกิดไวเอาเรื่องนะเนี่ยทุกคน จริงปะโอเคครับ เจอกันนะครับ อีก 10 นาทีครับทุกคน เดี๋ยวผมไปล่า Elite Monster ต่อนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราจะตามหาถ้วยต่อไป เราไม่ย่อท้อเว้ย ขนาดผลเลียวผ่านเรายังได้แล้ว ไม่อยากจะแอคหรอก แต่พูดไม่หยุด <laughs> โอเคครับ เจอกันเลย ไปกันโอเคครับ ตอนนี้ผมก็ฟาร์ม <laughs> ฟาร์มมาถึง 10 นาทีแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอตัวไปตีมอน elite กันเลย อยากได้ถ้วยว่ะ ไม่ drop โอเคครับ ไปฟาร์มกันต่อกันเลยครับทุกคน โอเคครับ ตอนนี้เราก็ฟาร์มมา ถึงเลเวล 1874 แล้วนะครับทุกคน แล้วก็ตอนนี้ก็ 10 นาทีแล้วนะครับทุกคน ผมขอตัวไปล่ามอน elite ก่อนเลย มันจะ ไม่ drop โว้ย <laughs> ไล่ฟาร์มบอสดีกว่าเว้ย โอ้ ไม่ drop อะไรเลย ไอ stone ก็ไม่ drop ไปเลย drop ดี โอ้โห ไม่ drop ไล่ฟาร์มบอสรัวๆเลย <laughs> ต่อไปเกาะช้าง เอ้ย ไม่ใช่เกาะช้าง เกาะเตา ต่อไปเราไปทวิต ตีช้างนะครับทุกคน บอสช้างเนาะ แล้วก็เลเวล 1875 นะครับทุกคน เป็นบอสตัวต่อไปที่เราต้องจัดการนะ easy เอาผลช้างมา กับผลช้างให้ได้ป่ะ ตึงเอาเรื่องบอสตัวเนี้ย เอ้ย นี่ไง แล้วไง แล้วไง แค่นั้นแหละ แล้วไง ไปรอบอส elite เกิดครับทุกคน ไม่ drop ว่ะทุกคน โอ้โห เศร้าอ่ะ เศร้าเลย โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ฟาร์มมาถึงเลเวล 1881 นะครับ แล้วก็ Mastery หมัด Super Human เราก็ถึง เลเวล 366 นะครับ เราก็สุ่มผลนะครับ ตอนเปิดคลิปไปเราก็ได้ผล love นะครับทุกคน นี่ทุกคนได้ผล love นะครับ แล้วเราก็ตีโจรสลัดนะครับ แล้วเราก็ได้ผลสุดตึงมานะครับทุกคน ผล Leopard นะครับ ก่อนจะจบคลิปกันไปวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอมาดู ราคาผล มันให้ดูไหมวะ ไม่น่าให้ดูเนาะทุกคน โอ้ control 3 ล้าน มันดูยังไงอ่ะ3 ล้าน ฮะ อ๋อ อันนี้ skill ไอ้เหี้ยไม่เกี่ยว ดูไม่ได้วะทุกคน ผมว่าช่างมัน ก่อนเราจบคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มผลก่อนปิดคลิปกันนะครับทุกคน มากันเลย ชืบขอผลดีๆปิดคลิปหน่อย 307,000ครับทุกคน ไป โอ้โห ล็อกเก็ต เพิ่งเอาลงดันไปเมื่อกี้ได้ล็อกเก็ตคืนทุกคน <laughs> โคตรดวง วันนี้เราก็ตี Elite Monster ประมาณ 7-8 ตัวนะครับทุกคน ก็ไม่ได้ถ้วยของแอดมินมาเลยนะ ถือว่า drop ยากเอาเรื่องนะครับทุกคน เดี๋ยวดาบยามะหายไปไหนเนี่ย อ้าว อ๋อ อยู่นี่ ตกใจ <laughs> โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ไปเลยครับผม สวัสดีจ้า